ด่วนบ่มาบ่ได้ตอนใด ว่ามันบ่งามมันก็สิงามอยู่ตรงนั้น
สวัสดีครับพี่น้องสายันไทยบ้านครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทาง กลับจากกรุงเทพกลับโคราชนะครับแล้วจากกรุงเทพกลับนครศรีมา ตอนนี้ขึ้นทางด่วนอยู่บริเวณหัวลำโพงครับ ไปมุ่งหน้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะเพื่อที่มุ่งหน้าเข้าอยุธยา ไป วัดหลวงพ่อรวยก่อนครับ ไหว้พระก่อน แล้วก็เบิ่งทิศทางก่อนว่าครับพี่น้องครับถ้า ไก่มันมวย
ฝนตกก็บ่ไป
ถ้าฝนตกกันบ่ได้ไปแต่ว่าคันบ่ฝนตกกันจะไปนะครับ ชมบรรยากาศได้พี่น้องเด้อตอนนี้บนทางด่วนครับ ระหว่างหัวลำโพงดินแดงครับ
เห็นขี้ฟ้าว่าพี่น้องเห็นขี้ฟ้าว่า
ฝ่า
ว่าเอา ไปฟ้องบ่โดนเอาลูกโป่งนี่มันจะไปไหนต่อ
ไม่รู้
ลูกโป่งจะไป
ลงข้างล่างแยกลงแยกอุรุพงษ์เลย
บางนาหรือเปล่า
โอ้ ห้ามถามไม่รู้คือกันว่าลงไปไหนแต่ <laughs> ลงไปได้อยู่ ก็เห็นอยู่แยกอุรุพงษ์
ฟ้ามืดที่บางกอกนะคะ
ก็ต้องมาซื้อ เค้กบ้านสวนให้ลูกดีกว่าเพราะไปหรอก <laughs> ต้องมาซื้อของให้ลูก <laughs> มาซื้อเค้กบ้านสวนให้ตัวเล็กบ้าน
ประเด็นออกมาส่งตัวใหญ่แล้วนี่ตัวใหญ่อยากกินข้าวเหนียว อยากกินข้าวเหนียวกับปลาทอดปลาปิ้งอีแม่
นี่
นี่ตัวน้อยกัน
ตรงไปงามวงวานแจ้งวัฒนะ
ตัวน้อยก็บอก
แล้วก็เบี่ยงขวาเพื่อออกลงดินแดงไปพระรามเก้านะครับ ไปแน่ ถ้าเราไปดินแดงถูกเราไม่หลงทางกลับบ้านแน่นอน นี่เบี่ยงขวานะครับ เพื่อที่จะออกดินแดง ถ้าตรงไปแจ้งวัฒนะบางปะอินอยู่แล้ว
โอ้โหข้างล่าง ทุกทีเราเห็นตรงนี้ไหม เข้ามาทุกทีเขาเห็นทางตรงนี้บอก
เห็น
แม่นบอก
ตลอด
ไปลงกรุงเทพแล้ว อันนี้ลาดพร้าวไหมไม่ใช่ไม่เขียน
ลงพหลโยธิน พหลโยธินเพื่อที่จะไปสนามเป้าเนี่ย
ลาดพร้าวพ่อแม่นแม่นบ้าง
พหลโยธินลงไปสวนจตุจักร อนุสาวรีย์ชัย
กลับแล้วนะ โอกาสหน้าจะมาใหม่จ้า หาลูกสาวใหญ่แล้วก็จะขึ้นไปหาลูกสาวหลาตัวบัดนี้ มีลูกหลายคนก็จั่งซี้ล่ะ
นี่
ดูแลผู้ใหญ่แล้วก็ยังผู้น้อย
ไงที่ตั้ง ที่ตั้งให้ทำไมไม่ตั้ง
เตี้ย
เตี้ยแล้ว
อีหล่าแม่รอกินเค้กบ้านสวนอยู่ อีหล่าใหญ่ได้กินกันได้กินข้าวเหนียวกับปลาทอดสมอยากแล้ว
เลี้ยวช่องให้ดูกระจกหน่อย ต้องเข้าช่องให้ถูกนะครับเวลาบางเทพ ช่องต้องไปใช้ช่องถูกช่องนะครับ ถ้าไม่ไปผิดช่องมันจะไปกีดขวางการจราจรคนอื่นเขา ครับต้องไปถูกช่องให้ถูกไปตามช่องการจราจรให้ได้ ถ้าเราวิ่งผิดช่องมันก็จะไปกีดขวางการจราจร
กลับแล้วนะ โอกาสหน้าสิมาใหม่จ้า หาลูกสาวใหญ่แล้วลูกสาวหลาก็รออยู่ทางบ้านจ้า ตึกเยอะขนาดนี้ก็ไม่อยากมาอยู่ อันนี้ก็ตึกใบหยกไหมคะ
ไม่รู้ว่าตึกอะไรวะ จำไม่ได้ตึกอะไร ตรงนี้ต้องหลบช่องดีนะครับถ้าเราไม่รู้จักช่อง ก็จะบังคับให้เราไปนู่นบางนาดาวคะนอง เราเข้าดินแดงให้ได้นะครับ
อนาคตข้างหน้าบ้านเฮาก็สิมีหนทางแล่นอยู่เทิงหัวเฮาสิได้เนาะบ่
เนี่ย
เฮาก็สิบ่มี ทางโล่งจั่งซี้แล้ว
ลงดินแดงแล้วนะครับแต่เข้าขึ้นโทเวต่อ โทเวดินแดงบางปะอินต่อนะครับ ตั้งให้หน่อยแบงค์ร้อยได้จักบาทวะ115 บาทไม่รู้แล้ว
มันให้จ่ายตอนนี้เลยเหรอ
จ่ายนี้เลยทางขึ้นหนึ่งจ่ายนี้ไปทางลงทีหนึ่ง80ตอนขึ้นตอนลงทีหนึ่ง
ไม่อะไรไปไหน ไม่ทีเดียว อันนี้เพลงมันติดตอนไหน
ฮะ80 บาทจ่ายด้วย
รถยังวิ่งมาไม่ถึงเห็นเขาเดมือมารอรับเงินเหรอบ่
ถ้ามันพอดีเขาจะแตะมือเลยเด้
อันนั้นที่เปิดเพลงสิ
ว่าเปิดที่อยู่เขากำลัง ทำไม ยังไม่ได้ขึ้นเลย